สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ปู่มุนีจัดแล้วเปิดคลิปเสียงเอายังไงกันต่อล่ะหนูผีตอบประเด็นนี้ยังไง ยุ่งเข้าแล้วมึงทำอะไรกันไว้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมและทีนี้น่ะมึงจะตอบสังคมประชาชนยังไงกับพฤติกรรมต่างๆภายในครอบครัวของมึงปู่เปิดคลิปเสียงแล้ว เมื่อเช้ามึงด่าเขา นี่เขาตอบกลับชุดใหญ่หน้าหงายเลยประชาชนจะได้ตาสว่างกันสักทีกับพฤติกรรมเลวๆของมันในครอบครัวหลักฐานต่างๆนานาที่ไม่เคยมีใครสงสัยวันนี้ปู่ออกมาเปิดหมดแล้ว ยังมีอีกมากมายที่หลายคนคงต้องรู้พฤติกรรมเลวๆของหนูผีและสาเหตุที่น้องผลไม้เสียชีวิตเกิดจากอะไรผม ก็มีคลิปแต่ผมน่ะไม่เปิดให้ปู่เป็นคนจัดการแล้วทีนี้ มึงจะออกมาตอบสังคมยังไงสิ่งที่มึงโยนความชั่วความผิดให้กับลุงกับป้ามันกำลังจะย้อน กลับไปหามึง น้ำสาบานกำลังทำงานใส่ตัวของมัน คำสาบานที่ ไปดื่มน้ำสาบานกันกรรมกำลังจะทำงาน และมันทำงานอยู่ในขณะนี้ เอฟ ซี ตาสว่างสักทีแล้วเปิดใจให้กว้างผมเข้าใจว่าสังคมตอนนี้กำลังสับสนกับหนูผีที่ออกมาว่าลุงกับป้าผมการันตีได้เลยว่าที่หนูผีพูดน่ะไม่ได้เป็นความจริง อย่าออกไปให้ค่ามันอย่าไปดูมัน มันพูดเพื่ออะไรมันดิ้นเพื่ออะไร มึงทำตามใบสั่งใคร ออกมาตอบด้วยสิ่งที่มึงพูดสิ่งที่มึงจี้ปมต่างๆนานามึงทำตามใบสั่งใครประชาชนเขาไม่ได้โง่ เอฟ ซี ลุงป้าเขาไม่ได้โง่กับสิ่งที่มึงทำกับสิ่งที่มึงเป็น กับสิ่งที่มึงพูดเขารู้หมดว่ามึงพูดเพื่ออะไรต้องการอะไร เอฟ ซี เขาฉลาดพอฝากถึง เอฟ ซี ฝั่งนู้นอย่าไปเชื่อมันความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ทุกท่านเคยดูเกมกีฬาไหมครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลกีฬามวยหรือกีฬาอะไรต่างๆนานาปกติแล้วคนที่ชอบเล่นนอกเกมนอก กฎกติกาเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้โกงจะเป็นการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฝ่ายที่เล่นนอกกฎนอกเกมนั้นเล่นผิดกฎกติกาเนี่ยจะเป็นพวกขี้โกงพวกคนชั่ว พวกที่ใจคดใจไม่ซื่อ คิดคดมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มาในมุมของคดี พวกท่านน่ะสังเกตไหมว่าฝ่ายตรงกันข้ามเล่นนอกกฎเล่นนอกเกมอยู่ตลอดเวลาสงสัยไหม อย่างพวกเราเนี่ย พยายามจะเล่นอยู่ในเกม ในเกมของเรื่องของคดีตั้งแต่ต้น พวกเราจะอยู่ในเกมเรื่องของคดี พูดตามหลักความเป็นจริง เรื่องเหตุความเป็นไปได้ ส่วนฝ่ายตรงข้าม พอเหตุผลไม่มี หลักฐานความเป็นไปได้ก็ไม่มี เอาสิ่งที่อ้างอิงใช้ไม่ได้ผล ใช้แล้วแพ้เรา พอแพ้เราทำยังไงครับ ก็เล่นนอกกฎ เล่นนอกเกม ไปเล่นเรื่องไร้สาระ เรื่องบ้าๆบอๆ แต่งเรื่องขึ้นมา โจมตีส่วนตัวบ้างละ ข่มขู่จะฟ้องร้อง ข่มขู่จะฟ้องคนนั้นคนนี้ ด่าเขาก่อน พอเขาด่ากลับสู้ไม่ได้ ด่าสู้ไม่ได้ เขาเรียกว่าแพ้ชวนตี ขู่ฟ้องเขาซะงั้นน่ะ บางคนก็ไม่ได้ขู่ไปฟ้องเอาจริงๆก็มี ฟ้องได้หรือไม่ได้ ไม่สน กูน่ะฟ้องไว้ก่อน สรุปแล้วเล่นนอกกฎกติกาตลอด บางทีเรื่องส่วนตัวเขาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ แต่กูน่ะจะเอามาปั่น ปั่นใส่อะไรก็ได้ กูเป็นคนปั่น จริงหรือไม่ จริงน่ะไม่สน สาระมีหรือไม่มีกูไม่สน ขอกูปั่นไว้ก่อน อันนี้มันเล่นนอกกฎกติกา ถ้าเก่งจริงวิเคราะห์เรื่องคดี เอามาพูดเลย มีหลักฐานอะไรอ้างอิง เอาพูดมายืนยัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของคุณนุ้ย ได้พูดไว้ดังนี้ครับ แปลกใจไหมคะว่า หนึ่ง พ่อกับแม่ไม่ขึ้นเขา สอง เตรียมกระเป๋าเป้ไว้ให้คนอื่นเอาไปให้ สาม คุณรู้ได้ยังไงว่าน้องไม่มีเสื้อผ้าใส่ แปลกไหม แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าน้องอยู่ในป่า คุณรู้ได้ยังไงว่าน้องอยู่ในเขา เขาอาจจะพาน้องลักพาตัวไปบิ๊กซี สถานที่เด็กกำพร้า หรือเอาไปขายให้คนอื่นที่เขาอยากมีลูก หรือแก๊งลักเด็กเอาไปขอทานก็ได้ แต่ทำไมแม่คิดว่าลูกอยู่บนเขา ลองฟังคลิปนี้ว่า ช่องหนึ่งสัมภาษณ์ แกเสียความรู้สึกอย่างไร ไม่ใช่แค่คนที่ตามหาที่เสียความรู้สึก โทรถามเพื่อนมันว่าเจอรองเท้าไหม ทั้งที่ไม่เจอเด็กหลายวัน เดี๋ยวฟังว่าคนที่ให้สัมภาษณ์ในข่าวว่าเป็นอย่างไร จะได้รู้ช่วงที่เจอไปเจอรองเท้าเด็ก เขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ทันทีที่พบศพน้องผลไม้ ทุกคนตีวงล้อม ออกห่างจากศพเพื่อกันพื้นที่รอตำรวจ รอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ คุณตุลบอกว่าเขาก็ถอยห่าง ไปปิดไฟที่คาดหัว นั่งอยู่มืดๆ ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกล ไม่รู้ว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้น ชายปริศนารับโทรศัพท์ปลายสายเป็นผู้หญิง สอบถามเรื่องน้องผลไม้ ได้ยินปุ๊บ เสียแรงที่มาตามหาน้อง ได้ยินแบบนี้เดินลงจากภูเหล็กไฟเลย เขาได้ยินว่าเจอน้อง แล้วเหรอ บอกเจอแล้ว เสียชีวิตแล้ว ผิดหวังเลย ไม่สบายใจ เกิดแล้ว ก็เกิดไป เหมือนรู้กันหมดแล้ว ถ้าให้คิดแบบคนจัดฉาก สิ่งที่เกิดขึ้น คนทำไมหูหนวก ตาบอด ขนาดนี้ สิ่งที่มันมีพิรุธ ไม่สืบ ไม่ตาม ไม่สงสัย พ่อแม่น้อง รวยผิดปกติ หลังจาก สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็ไม่ถามไม่เช็คไม่ตรวจสอบ ลุงเปิดรับบริจาค สามวันสร้างพญานาค ผิดเพี้ยนผิดปกติ ไม่ดี ลุงเปิดบริจาค สามวัน พื้นศาลาวัด ไม่มีใครสนใจชื่นชม ฝั่งคุณเปิด สามบัญชี รถป้ายแดง สี่ประตู ไม่มีใครมาตรวจสอบ เปิดบริจาค ใช้เงินคนละวัตถุประสงค์เลย แต่คนที่โดนด่าคือลุง ฝั่งคุณน่ะ แข่งกันสร้างบ้านที่มีกี่ไร่แล้วที่ซื้อสดๆทั้งนั้นน่ะ มีแต่คนปัญญานิ่มสมองกลวงเท่านั้นที่ดูอะไรไม่รู้เรื่อง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติได้พูดไว้ดังนี้ครับ ลานพญานาคสามารถชี้แจงได้โดยใช้หลักฐานต่างๆ ใช้การเบิกความต่างๆ ในการพิสูจน์ให้ศาลทราบ วันนี้ฝ่ายจำเลยพิสูจน์ว่าเราไม่มีเจตนาจะบุกรุก แล้วมีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้เราคิดว่าลุงพลหรือยูทูบเบอร์ไม่มีเจตนาไปบุกรุกจินตนาการตามผมนะครับ ทุกท่านลองคิดถึงที่ดินตรงลานปู่พญานาค หนึ่ง มันอยู่บริเวณไหนครับ ทุกท่าน มันอยู่ในบริเวณริมถนนหลวง มันอยู่ในเขตชุมชนหมู่บ้านกกอก หมู่สอง มันอยู่ตรงจุดที่มีร้านค้าบ้านเรือน อยู่ตรงนั้น มันอยู่ในเขตที่ทำกินของราษฎรที่มีสวนยางอยู่ตรงนั้นทั้งหมด อันนี้คือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ที่เราพยายามสื่อสาร ให้ศาลฟังว่าสถานที่ที่เป็นลานพญานาคตรงนั้น โดยข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ใช่ป่า ด้วยเอกสารแล้วน่ะมันไม่ใช่ป่า มันอยู่ริมถนนหลวง อยู่ในเขตชุมชนมันมีป้ายของหน่วยงานราชการคือ กรมทางหลวงประกาศว่าตรงนี้คือเขตชุมชน ตรงนี้กรุณาลดความเร็วอันนี้คือหลัก สถานะสภาพพื้นที่ ข้อที่หนึ่ง ผมมีภาพถ่ายเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด สองห้าห้าแปด ซึ่งในขณะนั้นมีการปลูกผักสวนครัวปลูกกล้วยปลูกมันซึ่งพื้นที่ตรงลานพญานาคลุงพลได้รับมอบจากอาจารย์ประดิษฐ์ ในเรื่องไม่เจตนาโดยสภาพพื้นที่ตรงนั้นเมื่อเราในฐานะ ประชาชนที่ดินตรงนั้นอยู่ติดกับถนนหลวง มีบ้านคนมีการทำประโยชน์อยู่ใกล้เขตชุมชนตรงนี้แหละครับ คือประเด็นของสภาพพื้นที่ เราพยายามพิสูจน์ว่าตรงนั้นไม่ใช่ป่า